สวัสดีค่ะนักเรียน เรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลอีกเช่นเคยนะคะ ยังคงอยู่บทที่ 8 นะคะ การวัดปริมาตร เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมสนุกๆในการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับการวัดและเปรียบเทียบปริมาตร เป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงกันนะคะ เครื่องตวงเล็กๆ น่ารักดีค่ะ เรามารู้จักเครื่องตวงกันก่อนเลยนะคะ เครื่องตวงชิ้นแรกค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้วยตวงนะคะ อันนี้เป็นถ้วยตวงของแห้งนะคะ อันนี้ค่ะ เศษ1/2ถ้วยตวงนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ เศษ1/3ถ้วยตวงนะคะ อันนี้ค่ะ เศษ1/4ถ้วยตวงนะคะ แต่ว่าในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นี้ เราจะเน้นไปที่ถ้วยตวงที่มีขนาด1ถ้วยตวงนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันที่ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เรียกว่าเครื่องตวงที่เป็นช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือช้อนชานะคะ 1ช้อนชาค่ะ อันนี้คือเศษ1/2ช้อนชานะคะ อันนี้คือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แต่ว่าในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นี้นะคะ เราจะเน้นไปที่1ช้อนโต๊ะคือเครื่องตวงอันนี้นะคะ แล้วก็1ช้อนชาเครื่องตวงอันนี้ค่ะ ต่อไปเป็นถ้วยตวงสำหรับตวงของเหลวนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ ถ้วยตวงขนาด1ถ้วยตวงสำหรับตวงของเหลวนะคะ กิจกรรมสนุกๆของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่อยู่ในครัวช่วยคุณแม่ทำกับข้าวนะคะ คุณแม่บอกว่าต้องการน้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา2ช้อนชาค่ะ และก็สีผสมอาหาร1ถ้วยตวงนะคะ และแป้งมัน1ถ้วยตวงค่ะ เด็กๆช่วยคุณแม่ตวงสิ่งเหล่านี้ในการทำอาหารนะคะ เรามาลองตวงกันดูค่ะ น้ำตาลใช่ไหมคะ คุณแม่บอกว่าต้องการกี่ช้อนนะคะ2ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมนะคะ ก็คือเครื่องตวงที่มีขนาด1ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ วิธีการตวงนะคะ ก็ตักจนพูนช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ ไม้ปาดใช่ไหมคะ ปาดให้เรียบเสมอขอบช้อนนะคะ เราก็จะได้น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ คุณแม่ต้องการกี่ช้อนนะคะ2ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วก็ตวงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตักขึ้นมาจนพูนนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ปาดค่ะ ให้เรียบเสมอขอบนะคะ เสร็จแล้วก็เทค่ะ ได้น้ำตาล2ช้อนโต๊ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณแม่อยากได้อะไรอีกคะ น้ำปลา2ช้อนชาใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกช้อนชานะคะ ในการตวงน้ำปลา ตวงน้ำปลาต้องใช้ไม้ปาดไหมคะ ไม่ต้องใช้นะคะ วางไม้ปาดลงค่ะ ตวง ตักน้ำปลามาเต็มช้อนแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องให้หกนะคะ1ช้อนค่ะ เสร็จแล้ว ก็ตักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้น้ำปลาเป็นช้อนที่2ค่ะ2ช้อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปลา2ช้อนชานะคะ ต่อไปคุณแม่อยากได้อะไรอีกคะ น้ำสีผสมอาหารนะคะ น้ำสีผสมอาหารเอากี่ถ้วยคะ1ถ้วยตวงใช่ไหมคะ เราจะเลือกถ้วยตวงแบบไหนคะ ถ้วยตวงสำหรับตวงของเหลว หรือว่าถ้วยตวงสำหรับ ตวงของแห้งคะ น้ำสีผสมอาหารเป็นของเหลวใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกถ้วยตวงสำหรับตวงของเหลวค่ะ เทน้ำสีผสมอาหารลงไปในถ้วยตวงนะคะ สังเกตว่าที่ถ้วยตวงจะมีขีดบอกระดับนะคะ ระดับที่1ถ้วยตวงนะคะ เห็นไหมคะ ระดับ1ถ้วยตวง เทให้พอดีขีดนะคะ ถึงขีดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็จะได้น้ำสีผสมอาหาร1ถ้วยตวงค่ะ ต่อไปคุณแม่บอกว่า อยากได้อะไรคะ แป้งมันใช่ไหมคะ1ถ้วยตวง แป้งมันเราจะใช้อะไรตวงดีคะ ต้องใช้ถ้วยตวงสำหรับตวงของแห้งนะคะ เก่งมากเลยค่ะ การตวงของแห้งเราต้องทำยังไงคะ ตักจนพูนใช่ไหมคะ ตักแป้งมันจนพูนเลยนะคะ จนพูนแล้วเราก็ใช้ไม้ปาดใช่ไหมคะ ให้เรียบเสมอขอบค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้แป้งมัน1ถ้วยตวงนะคะ สำหรับให้คุณแม่ทำอาหารค่ะ เห็นไหมคะ เป็นกิจกรรมสนุกๆที่ทำกับคุณแม่ได้นะคะ ค่ะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการฝึกการตวงนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่ามีข้อมูลของการตวงให้เราแล้วนะคะ เราจะ สามารถบอกปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวงได้ไหมคะ แล้วเราก็ต้องเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ สำหรับตัวอย่างที่1นะคะ เราก็จะเป็นพริกป่นค่ะ พริกป่นเราใช้อะไรตวงดีคะ เราใช้ อันนี้เขาเรียกช้อนอะไรคะ ช้อนชาหรือช้อนโต๊ะคะ ช้อนชานะคะ พริกป่นมีปริมาตรทั้งหมด4ช้อนชานะคะ เพราะว่าเราตวงได้4ช้อนชาค่ะ ต่อไปค่ะ พริกไทยนะคะ พริกไทย ตวงพริกไทยได้เท่าไหร่คะ ใช้ช้อนชาตวงเหมือนกันนะคะ ได้พริกไทย1 2 3 4 5 6 7 7 ช้อนชาใช่ไหมคะ พริกไทยอยู่ในขวดมีปริมาตร7ช้อนชาค่ะ สังเกตเห็นอะไรคะ เด็กๆ ปริมาตร4ช้อนชากับปริมาตร7ช้อนชา หน่วยปริมาตรเป็นหน่วยเดียวกันใช่ไหมคะ ก็คือช้อนชา เราสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ไหมคะ เปรียบเทียบกันได้นะคะ ดังนั้น เราจึงสามารถนำ4ช้อนชาและ7ช้อนชามาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ เราก็จะได้ว่าพริกป่นมีปริมาตรน้อยกว่าพริกไทย อยู่เท่าไหร่คะ เราหาคำตอบได้อย่างไรเอ่ย ทำมาแล้วนะคะ คลิปที่แล้ว นำปริมาตรมาลบกันใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า7ช้อนชานะคะ ลบด้วย4ช้อนชานะคะ ดังนั้นพริกป่นมีปริมาตรน้อยกว่าพริกไทย3ช้อนชาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อไปนะคะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชและก็อะไรอีกคะ ตวงน้ำมันพืชก่อนนะคะ น้ำมันพืชตวงได้กี่ถ้วยตวงคะ 1 2 3 4 5 5ถ้วยตวงใช่ไหมคะ ตวงน้ำมันพืชได้5ถ้วยตวงค่ะ ต่อไปคืออะไรคะ น้ำผึ้งค่ะ เราจะตวงน้ำผึ้ง เราใช้อะไรตวงคะ ถ้วยตวงเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะนำปริมาตรมาเปรียบเทียบกันค่ะ น้ำผึ้งตวงได้กี่ถ้วยตวงคะ 4 ถ้วยตวงนะคะ ดังนั้นน้ำผึ้งมีปริมาตร 4 ถ้วยตวงค่ะ เปรียบเทียบ 5 ถ้วยตวงกับ 4 ถ้วยตวงใช่ไหมคะ เพราะว่าหน่วยปริมาตรเหมือนกันค่ะ เราก็จะได้ว่าน้ำผึ้งมีปริมาตรน้อยกว่า น้ำมันพืชอยู่กี่ถ้วยตวงคะ ก็คือน้ำ5ถ้วยตวงลบด้วย4ถ้วยตวงใช่ไหมคะ ก็จะได้ผลลบเป็น1ถ้วยตวงนะคะ น้ำผึ้งมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำมันพืช1ถ้วยตวงค่ะ ทีนี้ เราลองมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดงเห็นไหมคะ ตวงน้ำตาลทรายแดงได้กี่ถ้วยตวงคะ ได้5ถ้วยตวงใช่ไหมคะ เติม5ค่ะ เราทำแบบหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เราก็จะได้ว่าน้ำตาลทรายแดงมีปริมาตร5ถ้วยตวงค่ะ ต่อไปตวงอะไรดีคะ เกลือนะคะ เกลือมีปริมาตรกี่ถ้วยตวงคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ถ้วยตวงใช่ไหมคะ ดังนั้น เกลือจึงมีปริมาตร9ถ้วยตวงนะคะ เด็กๆเติมลงไปพร้อมกันเลยนะคะ มีคำถามต่อไปไหมคะ มีค่ะ ดังนั้นเกลือมีปริมาตร มากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทรายแดงคะ เราจะรู้ได้อย่างไรคะ เด็กๆก็ต้องนำ5ถ้วยตวงเปรียบเทียบกับ9ถ้วยตวงนะคะ จำนวนใดมากกว่าคะ เกลือคือ9ถ้วยตวงใช่ไหมคะ9ถ้วยตวงมากกว่า5ถ้วยตวง ดังนั้นเกลือมีปริมาตรมากกว่าน้ำตาลทรายแดงนะคะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่คะ เราจะรู้ได้อย่างไร เราก็ต้องนำ9ถ้วยตวงลบด้วย5ถ้วยตวงใช่ไหมคะ ได้ผลลบเป็น4ถ้วยตวงค่ะ ดังนั้นเกลือมีปริมาตรมากกว่าน้ำตาลทรายแดง4ถ้วยตวงค่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2ค่ะ น้ำเชื่อมมีปริมาตร15ถ้วยตวงค่ะ น้ำกะทิมีปริมาตร20ถ้วยตวงค่ะ น้ำเชื่อมมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำกะทิคะ เราก็ต้องนำ15ถ้วยตวงเปรียบเทียบกับ20ถ้วยตวงใช่ไหมคะ15น้อยกว่าหรือมากกว่า20คะ15น้อยกว่า20ค่ะ ดังนั้นน้ำเชื่อมมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำกะทินะคะ แล้วน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่คะ เราจะรู้ได้อย่างไรคะ เราก็ต้องนำ20ถ้วยตวงลบด้วย15ถ้วยตวงใช่ไหมคะ ได้ผลลบเป็นเท่าไหร่คะ เด็กๆคิดได้หรือยังคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ 20 ถ้วยตวง ลบด้วย 15 ถ้วยตวง ก็ต้องได้ผลลบเป็น 5 ถ้วยตวงนะคะ ดังนั้นน้ำเชื่อมมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำกะทิ 5 ถ้วยตวงค่ะ เด็กๆเก่งกันมากเลยนะคะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันนะคะสำหรับวันนี้ในการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวหรือปริมาตรของของแห้งที่มีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวงนะคะ เราได้เรียนรู้ประเด็นสำคัญกัน 2 ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกนะคะก็คือการวัด ปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวนะคะ ด้วยการตวงอาจบอกปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวงค่ะ ประเด็นที่ 2 ก็คือการเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของเหลว 2 สิ่งนะคะ เป็นการบอกว่าปริมาตรของของแห้งหรือของของเหลวใดเท่ากัน มากกว่ากัน หรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ค่ะ อาจมีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวงนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมสนุกๆในการเปรียบเทียบปริมาตรที่เป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้กลับบ้านไปอย่าลืมทบทวนบทเรียนทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็จบไปนะคะ เรื่องการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงนะคะ คุณครูก็มีงานที่จะให้นักเรียนทำก็คือ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 74 ถึง 75 นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ